อะไรเนี่ย
โคตรอร่อย
ต้องทายว่านี่เป็นของเป็นกลิ่นหอย
ว่าเป็นคนยังไง
ดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านซู อ๋อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอร่อยซูชิครับ เป็นร้านที่เอ่ออู๋เป็นคนจัดเตรียมมาให้ แล้วก็โดยไกด์พื้นที่อ่ะแนะแนะนำตัวหน่อยค่ะ อ่ะวันนี้มีแขกพิเศษครับอ่ะให้แนะนำตัว
ได้ค่ะ
คือแอคเป็นคนที่ไม่ค่อยกินอาหารทะเลปกติคนมาหัวหินเนี่ยต้องแบบสั่งประมาณกุ้งเผาไปกินปูไปกินอะไรเราไม่ แต่เราจะมาดูเมนูกันครับว่าเมนูมีอะไรบ้าง สลัดแซลมอน ไหนลองสิสลัดแซลมอน เขาไม่กินสลัด แต่จะกินแซลมอน ไม่ไม่รอให้อาหารเต็มๆได้ทานเลยนี่คืออดใจไม่ไหวเลยใช่ไหมสลัดเริ่มไปแล้ว เฮ้ยฟูจิไม่ใช่สปอนเซอร์ตัดออกจาก กินยังไงให้ได้สปอนเซอร์ ฮะโอ้ นี่ไง
Oh my god! Wow!
ฟูจิ เชื่อไหมกินกับอะไรก็อร่อย เดี๋ยวตอนนี้ทางเชฟนะครับกำลัง เตรียมชุดค่อนข้างที่จะเป็นเซตใหญ่มาให้ นี่คือสิ่งที่แอคสั่งมานะฮะ สั่งแค่นี้ สำหรับคนที่หิว แต่คนที่บอกว่าไม่หิวเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่บอกว่าไม่หิวไม่หิวเนี่ยสั่งอะไรไปมั่ง อุ้ยอุ้ยซามูไรมาอันนี้แอคสั่งอันนี้แอคสั่งเขาบอกว่านี่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือซามูไรเทม มันก็คงจะเป็นซามูไรที่มีปลาแซลมอนแล้วก็มีเกล็ดขนมปังที่เป็นคล้ายๆเทมปุระครับ ก็จะมีกุ้งโอเคน่ากินอยู่ อะไรนะ สั่งอะไรมาคะ แบบใหญ่มาก
อันนี้เรียกว่า
นี่เรียกว่าอะไร
อร่อยครับ
อร่อยครับคือรวมทุกอย่างมี
รวมพรีเมียมรวม
มีอะไรบ้างนะมี
พี
แซลมอนสาม
ก็จะมีทั้งซาชิมิแล้วก็มีตัวนิกิริรวมถึงโร
อ๋ออ๋อมีนิกิริ
อยากให้คนดูเห็นขาไฟอ่ะ
ขาไฟเหรอเนี่ยเหรอ คือเขาว่าคนตัดอ่ะถ้าตัด
ตัดไปมีท้องร้องอ่ะ
ตัดตอนกลางคืนอ่ะ <laughs> แรกค่ะ แต่แต่ทำไมเพลงในร้านคือแบบ
โตเกียวดิฟ
โอ้ยร่วงนิดเยอะไปหน่อย
อืม
ขอขอทำความรู้สึกหน่อยกินอะไรไปอะไรอย่างแรก
กระพง burn skin มา burn burn หนังมา
อ่า เมื่อกี้เขาก่อนที่เขาจะเอามา burn skin เนี่ยเขาจะเอาวางไว้บนน้ำแข็ง
อ่า
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ค่อย burn
มันกรึบมาก คือไม่เคยปกติจะไม่ชอบกินซาชิมิกระพง
อืม อืม
รู้สึกว่ามันจะคาว
อือฮึ
แต่เนี้ยคือ โคตรอร่อย อ่ะกินอะไรต่อในนี้
เริ่มได้มา ชิมะ
อะไรมามานะ
ชิมะ
ชิมะ ชิมะ
ชิมะ
ปลาชิมะ
เป็นปลาที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นปลา
ปลาหรือเปล่า
ชิมะ
ก็เป็นปลาใช่ไหม
ปลาชิมะ
อืม อันนี้เป็น ปลาที่พูดไม่เพราะ
ปลาเลย
กะวะ ปลานักเลง กะวะ
ยังเล่นได้นะเอาอะ
เป็นคนไม่ค่อยปกติจะไม่ค่อยกินกินเอ็นกะวะเท่าไหร่
แต่กินเอ็นใช่ไหม
เอ็น
เอ็นหมู
ลูกชิ้นหมู
อ่าเอ็นหมูเอ็นหมู
โยนมาไม่บอกเลย
เป็นไง
คำใหญ่มาก
คำใหญ่ไหม น้องเขาบอกว่าตายบอกว่าเต็มปากเต็มคำมากปกติชอบกินอะไรเต็มเต็มปากอยู่แล้วไหมครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะเป็น ซูชิปลาชิมะ
จริตมันไม่ได้ขอเทค
<coughs> อะไรนะซูชิปลาชิมะชิมะชิมะ
แต่แอคไปกินทูน่าไปก่อนนะ
เอ้ยเมื่อกี้เขากินขิงดองเพื่อ
อ๋อเลย
ล้างปากไปหน่อยหนึ่งแล้ว
นี่ขิงดองอยู่ตรงไหน
ของเขา พอดีเขาเป็นบุคคล วี ไอ พี อ่ะ ทำอะไรก็ได้
อารีรีบกินคนรอกินกับทานอยู่ พูดเยอะเราอ่ะ
อืม
ครับบาย
ชนจ้า ชนชนชน
อ่านะคะแล้วก็ใครที่อยากกินแซลมอนนะคะก็ฝากร้าน
อย่าลืมนะครับผมเปิดร้านอาชีแซลมอนแล้ว มีเพลงด้วยอะไรนะ
ไม่ถ้าฉันถ้าฉันลองฉันคิดเงิน
ไม่ เออถูกครับ
หั่นให้ได้แบบนี้นะจ๊ะ
จ้าจ้า
ที่แบบอยู่ในจานนี้ดูดีเนาะก็ยังไม่ขายเลยไหนอะ
เอาหัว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 ไปแล้ว
หัวไปแล้ว
น้องหัวไม่อยู่
นี่นะคะ
เอาซูมใกล้ๆเลยจ้ะ นี่ถ่ายเป็นไวน์
อ่าให้เห็น
สุขิตไหม พาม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  คนละครึ่งจ้ะ อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น
ตัวติด
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งนะฮะ คือที่มาเดินตลาดโต้รุ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะ มาซื้อเทียน ไหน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  อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่แหละร้านเนี่ยแหละคือมาตลาดนี้เพื่อที่จะแบบมาหาอันนี้อย่างเดียวเลย
ซื้ออันใหญ่เลยไหม
ที่ทำมาจากอะไรนะคะ
ทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ
ทำมาจากถั่วเหลือง
พอเขาละลายแล้วใช้นวดตัวได้ด้วย
ละลายแล้วใช้นวดตัวได้เห็นไหมบอกแล้วเอาน้ำตาเทียนเดี๋ยวมาสาดให้ จะมาสาดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมสาดได้พี่เขารับประกัน
Massage not sad you know
มาจาก
ไม่สาดอะสาดใส่ตัวนั่นแหละ มันมีกี่กลิ่นคะ
ตอนนี้ที่ร้านจะมีสิบเจ็ดกลิ่นค่ะหน้าร้าน
อืม
ลองให้ดมกลิ่นหัวหินใช่ไหมคะขอโทษนะคะ
หัวหินเป็นแหล่งมีหอยต้องทายว่านี่เป็นคงเป็นกลิ่นหอย
เทียนหอมกลิ่นหอย เอ็งว่าเป็นคนยังไงวะ
อ่ะไม่เชื่อดม หอยไหม
ไม่หอย
กินหอยโฮตาเตะ
คุณตาเตะบ้านกันสิ
ครับจะได้นึกถึงหัวหินสครับหัวหิน
สครับหอยเหรอ
สครับหอย ใช่ไหมกินหอย
ดมไหมคะ
ดมหอยเหรอ อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ได้ได้ของตามต้องการเลยนะครับฝากฝากร้านหน่อยติดต่อร้านได้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
อ๋อค่ะติดต่อได้ทางเพจเลยค่ะ Candlelight Thailand นะคะแล้วก็ in ไอ จี ก็เป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ยังไงก็ขอ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามแอคได้ที่ ไอ จี actis สิบสองศูนย์หนึ่ง ส่วน Facebook ให้พิมพ์คำว่า แอท ณัฐวุฒิ ไอ เอส นะครับโอเคสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าเราจะมี สถานที่หรือว่าโปรเจกต์อะไรติดตามชมในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ